โอเคครับ ทีนี้ในส่วนต่อมาเนาะ หัวข้อที่เกี่ยวกับกฎของคูลอมนะครับ กฎของคูลอมคืออะไรเราใช้เพื่ออะไรนะครับ กฎของคูลอมเนี่ยนักฟิสิกส์นะครับที่ชื่อว่าชาลคูลอมนักฟิสิกส์ชาวฝรั่งเศสเนี่ย เขามีการศึกษาครับ อย่างที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยถ้าประจุมันชนิดเดียวกัน ทำไมมันผลักกัน ประจุต่างชนิดกันทำไมมันดึงดูดกัน การผลักหรือการดึงดูดเราเรียกว่าอะไรนะครับคูลอมเขาได้อธิบายพฤติกรรมนี้นะครับว่ามันคือแรงทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งแรงทางไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเรามองเป็นตัวสมการทางคณิตศาสตร์นะครับ เราจะเรียกตัวนี้นะครับว่า F ก็คือแรงทางไฟฟ้า นะครับ F แรงทางไฟฟ้า KE คืออะไรครับ KE ในที่นี้มันคือ Coulomb constant หรือเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าค่าคงที่ของ คูลอมเยี่ยมมาก มันคือค่าคงที่ของคูลอมนะครับ ซึ่งในทางทฤษฎีมันจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ 8 เราเห็นไหม 8.9875 คูณ 10 ยกกำลัง 9 หน่วยนะครับก็คือนิวตันตารางเมตรต่อคูลอมยกกำลัง 2 อันนี้ก็คือหน่วยในฐาน SI นะครับ ที่มาที่ไปของตัวค่าคงที่ของคูลอมเนาะ ถ้านักฟิสิกส์เนี่ยเขาจะมีการทำการทดลองในแลบครับเพื่อที่จะหาค่าคงที่ตัวเลขตัวนี้ขึ้นมา โดยเขาสามารถพบความสัมพันธ์นะครับว่าไอ้ค่าคงที่คูลอมเนี่ย มันสามารถหาได้จากการเอาค่าคงที่ 1 หารด้วย 4 พาย กับ เครื่องหมายอย่างนี้ คล้ายๆตัว e ห้อยศูนย์ ศัพท์ทางฟิสิกส์เราเรียกว่า epsilon naught หรือเราจะเรียกง่ายๆว่า epsilon 0ก็ได้นะครับมันคือค่าอะไร มันคือค่า สภาพยอมของตัวกลางที่สภาวะสุญญากาศ เป็นค่าที่หาได้จากการทดลองในแลบทางฟิสิกส์นะครับ ยังไงก็แล้วแต่เพื่อให้ง่ายในการคำนวณนะครับทุกคนอาจจะใช้เป็นตัวนี้เลยปัดมาเป็น9คูณ10ยกกำลัง9เลย นะครับถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะใช้เป็นตัวเลขง่ายๆนะครับในการคำนวณของเรา โอเคเนาะทีนี้ สิ่งต่อมาที่เราจะรู้ตัวนี้เรารู้แล้วมันคือค่าคงที่ของคูลอมตัวต่อมาครับ แรงระหว่างประจุมันศึกษาผลของประจุแค่2ตัว ที่อยู่ใกล้กัน เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องคูณด้วยสัญลักษณ์ที่เป็นขนาดนะครับของประจุตัวที่1ขนาดนะครับขนาดของประจุตัวที่1อันนี้คือขนาดประจุตัวที่2 โอเคไหมสัญลักษณ์ที่เราเห็นเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนี้เราเรียกว่าค่าสัมบูรณ์เนาะเราเจอกันบ่อยมากในฟิสิกส์หนึ่งที่เราผ่านมากับอาจารย์เนี่ย เราจะไม่สนใจเครื่องหมายบวกลบของมันเราสนใจแค่ตัวเลขยังไงเดี๋ยวอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดูนะครับส่วนตัวสุดท้าย ความหมายของมันคือระยะระหว่างประจุสมมุตินะครับ อันนี้คือ Q1 อีกอัน อันนี้คือ Q2 R คืออะไรครับ R มันก็คือระยะตรงนี้ครับ นี่คือ R เราเขียนว่า R 1 2มันก็คือระยะห่างของประจุทั้ง2ตัวที่เราศึกษานะครับยกกำลัง2เนาะ อันนี้คือสมการหลักที่เราใช้ในการคำนวณนะครับตัวแรงทางไฟฟ้านะครับ รวมถึงทิศทางของแรงทางไฟฟ้า โอเคทีนี้ทบทวนอีกที ประจุนะครับที่มี ชนิดเหมือนกันมันจะเกิดการผลักกันโอเคไหมอันนี้คือทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนประจุที่ต่างชนิดกันทุกคน มันจะมีแรงที่เราเรียกว่าแรงดึงดูดกัน ทบทวนนะครับส่วนลักษณะของเส้นแรงถ้าเราดูจากรูปเนาะ เวลามันดึงดูดกันเส้นแรงมันจะออกจากประจุบวกวิ่งไปหาประจุลบอย่างนี้ กลับกันถ้าประจุเหมือนกันเราเห็นไหมลักษณะ เส้นแรงมันไม่ชนกันเลยมันไม่วิ่งเข้าหากันเลยนี่แหละก็คือลักษณะการผลักที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ก็คือหน้าตาเส้นแรงประจุบวกมันจะพุ่งออก ส่วนประจุลบเส้นแรงมันจะพุ่งเข้า อันนี้คือพื้นฐานให้เราเข้าใจไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ตัวอย่างที่1เดี๋ยวเรามาต่อที่ตัวอย่างที่1นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องกฎของคูลอมเนาะ สิ่งแรกที่นักศึกษานะครับต้องทำความเข้าใจคือเราต้องดูรูปที่อาจารย์ให้มาในโจทย์ โจทย์ของเราเนี่ยเขาสนใจนะครับจำไว้นะเขาสนใจแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุก้อนที่3ก็คือประจุ Q3 สิ่งแรกที่พวกเราต้องดูนะครับเราดูก่อนว่า รอบข้าง Q3 ประกอบไปด้วยประจุอะไรบ้าง ในที่นี้ประกอบไปด้วยประจุอะไร Q1 นะครับแล้วก็ Q2 แรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุ Q3 วิธีการคิด มันกระทำกับประจุไหนเส้นแรงจะออกจากประจุนั้น 1 กระทำกับ3ใช่ไหมครับประจุต่างกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรแรงดึงดูดเวลาเราเขียนทิศทางแรงเราก็เลยเขียนเป็นอย่างนี้ เพราะเราสนใจตัว Q3 เนาะทิศทางแรงก็เลยพุ่งออกจากก้อน Q3 นะครับ แล้วเราก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์เวกเตอร์อย่างนี้นะครับว่า F13 โอเคเนาะทีนี้อีกทางหนึ่ง ประจุ Q2 ครับ มันกระทำกับ Q3 มันต่างชนิดกันถูกไหมครับ เกิดแรงดึงดูดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครับ เราก็เลยจะเขียนทิศทางแรงที่ออกจากก้อน Q3 นะครับ ไปทางขวาอย่างนี้ แล้วก็เขียนชื่อนะครับเป็น F23 ตัวไหนที่สนใจหรือตัวไหนที่มันถูกกระทำเราจะเขียนห้อยตัวเลขไว้ข้างหลังเสมอเนาะ ที่เราต้องเข้าใจ และเราจะเขียนเส้นทิศทางของมันออกมาจากก้อนที่เราสนใจที่จะหา โอเคไหมครับ ทีนี้เราดูจากรูปอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากให้เห็นนะครับ มันวางอยู่ในแนวระดับหรือแนวแกนอะไร แกน x เยี่ยมมาก อันนี้คือแนวแกน x แกน x ของเรามันก็จะมี x ฝั่งขวาแล้วก็ x ฝั่งซ้าย Unit Vector ที่เราเรียนในฟิสิกส์1นะครับจำได้ไหม ถ้า Unit Vector ในแนวแกน x ฝั่งบวกหรือฝั่งขวา เราจะใช้เป็นตัว บวก i ใส่หมวกหรือ i hat ตรงกันข้าม ถ้าฝั่งลบเราจะใช้เป็นตัวลบ i hat ทบทวนนะครับ เรื่อง unit vector เนาะเพราะเราจะใช้ในการหาทิศทางของมันนะครับ สิ่งต่อมาที่ทุกคนดูในรูปเราต้องเข้าใจ เราจะต้องหา r ให้ได้ ในที่นี้จะมี r อยู่ 2 ตัว ตัวแรกก็คือ r อะไรครับ r 1 3ตอบอาจารย์หน่อย r 1 3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่ ระยะห่างระหว่างก้อนที่ 1 กับก้อนที่ 3 ถูกต้อง มีค่าเท่ากับ 0.2 เมตร ขออีกที แล้ว r ตัวนี้ล่ะครับ r 2 3ล่ะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 0.8 งงไหม เราหาจากเห็นไหมระยะทั้งหมดมันคือ 1 ลบด้วยส่วนต่างก็คือ 0.2 มีค่าเท่ากับ 0.8 เมตร โอเค เรารู้ทุกอย่างแล้ว R เรารู้แล้วทำโจทย์ได้ ทิศทางเราเข้าใจทำโจทย์ได้ ค่าประจุโจทย์ก็บอกมานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดเราหาทีละตัวครับทุกคน นักศึกษาหาตัวนี้ก่อน F13 ก่อนก็ได้ โดยเราจะหาขนาดก่อนนะครับ ถ้าวิธีที่อาจารย์ทำเนาะ ยกสมการคูลอมขึ้นมา F13 เท่ากับ KE คูณกับขนาดของประจุก้อนที่ 1 ขนาดประจุก้อนที่ 3 ส่วนด้วยระยะของประจุก้อนที่ 1 และ 3 ยกกำลัง 2 จากนั้นหน้าที่ของพวกเราคือแทนค่าให้ถูกนะครับ ตัวนี้คือค่าคงที่อาจารย์บอกแล้วใช่ไหมว่าเราจะใช้เป็น9คูณ10 ยกกำลัง 9 เลยก็ได้เพื่อให้ง่าย ขนาดของประจุก้อนที่ 1 มีค่าเท่าไหร่โจทย์บอกมานี่ครับ สัญลักษณ์ที่เป็นตัว U เหมือนมีหางข้างหน้ามันยาวๆเราเรียกว่าอะไร ไมอะไร กอไก่ไมลอยขอไข่ไมโคร ไมโครนะครับคำอุปสรรคคือ10ยกกำลังลบ 6นะครับอย่าลืม หน่วยของประจุคืออะไร คืออะไรครับ ทีมหน่วยของประจุ กอไก่ cooler ขอไข่ cooling คอควายคูลอม คูลอมนะครับทุกคนโอเค เวลาเราแทนค่าคุณไม่ต้องสนใจเครื่องหมายบวกหรือลบมันให้เขียนตัวเลขลงมาแบบอาจารย์เลยอันนี้คือขนาดของ Q1 ส่วนอันนี้คือขนาดของ Q3 เขียนลงมาโอเคไหมครับ ทีนี้ นะครับ ระยะ R มันก็คืออะไรที่เราหา R13 ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น 0.2 ยกกำลัง2โอเคไหม ทุกครั้งในการแทนค่านะครับอาจารย์ย้ำเสมอว่าให้ทุกคนใส่หน่วยมันลงไปด้วย เพราะการใส่หน่วยมันลงไปเนี่ยมันจะช่วยในการเช็คคำตอบของพวกเราได้ ว่าสุดท้ายแล้วเรากดเครื่องคิดเลขคำนวณออกมาเนี่ยมันจะเหลือเป็นหน่วยอะไรบางคนอาจจะลืมเนาะว่าแรงมันใช้เป็นตัวหน่วยอะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเราคิดหน่วยเวลาเราเช็คเนาะว่าความถูกต้อง C ข้างบนมี2ตัว C ข้างบนมี2ตัวตัดตัดตัดกับข้างล่าง M ข้างบนก็มี2ตัวตัดกับข้างล่างเหลืออะไรเหลือแค่ N ก็เลยเป็นหน่วย สุดท้ายคำนวณอาจารย์อนุโลมให้ทุกคนใช้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะครับในการเอาเข้าห้องสอบเนาะทุกคนก็น่าจะใช้เป็นแล้วแหละฟิสิกส์1แล้วก็มีการคำนวณที่ค่อนข้างเยอะนะครับสุดท้ายได้ตัวเลขออกมา 0.18 N ก็คือนิวตัน อันนี้คือขนาดนะครับของตัว F13 แต่คุณต้องตอบในปริมาณเวกเตอร์เราจะต้องมีการใส่ทิศทางลงไปด้วย F13 ทิศทางไปทางไหนทุกคน ไปทางไหน ด้านซ้ายหรือว่าด้านลบ x ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเอา unit vector มาคูณเข้าไปด้วย คำตอบสุดท้ายที่เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ F13 แล้วก็มีขีดข้างบนอย่างนี้ จะมีค่าเท่ากับลบ 0.180 I นิวตันโอเคไหม อันนี้คือวิธีการหา F13 เหลืออะไรที่เราต้องหาอีกครับอีกตัวก็คือ F23 วิธีการทำเหมือนกันเลย F23 เหมือนเดิมอาจารย์เริ่มตรงนี้เลยอันนี้คือ Q2 อันนี้คือ Q3 คุณแทนค่าลงมาให้ถูก สุดท้าย ระยะเราหาแล้วเนาะมันคือ 0.8 เมตรนะครับยกกำลัง2 ยังไงต่อ กดเครื่องคิดเลขออกมาคำนวณให้ถูกนะครับ ตัวเลขที่ได้ที่เป็นขนาดของ F 23 จะมีค่าเท่ากับ 0.17 นิวตัน ทิศทางล่ะ ตอบเป็นปริมาณเวกเตอร์ให้อาจารย์หน่อย มันไปทางไหนดูจากรูป ทางขวาหรือแกนบวก x เพราะฉะนั้น unit vector ของมันก็เลยเป็น i hat เฉยๆ นี่คือคำตอบ F 23 โอเคไหม แต่โจทย์เขาต้องการหาอะไรครับ แรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุก้อนที่ 3 วิธีการหาสุดท้าย หายังไง ให้เราเอาองค์ประกอบแรงทั้งหมดมารวมกันเลย มันมีแรงอะไรบ้างในรูป มันก็มี 13 กับ 23 ใช่ไหม คุณเอา 2 แรงเนี้ยมารวมกัน เราก็จะได้แรงลัพธ์ที่กระทำกับก้อน Q3 อย่างเดียวนะครับ เราจะเขียนเป็น F เฉยๆก็ได้ หรือจะ F ห้อย 3 ก็ได้ ไม่ผิดนะครับ ได้หมด เอา F 13 คืออะไร ลบ 0.18 I บวกกับ F 23 ที่เราได้เมื่อกี้ก็คือ 0.17 I ได้เท่าไหร่ครับ นี่แหละคำตอบสุดท้ายแล้ว นี่คือแรงลัพธ์นะครับที่กระทำกับประจุก้อนที่3เนาะที่เราจะหาออกมาได้ในปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งบอกทิศทางออกมาด้วยว่าสุดท้ายแล้วแรงลัพธ์ที่เกิดขึ้นทิศทางมันจะไปทางซ้ายก็คือลบ x นะครับ ส่วนตัวนี้คือขนาดของแรงเผื่อเราอยากจะหาไงครับว่าเฉพาะขนาดล่ะมันดูยังไงก็ดูแค่ตัวเลขข้างหน้านี่แหละ โอเคมาทุกคนนักศึกษามาต่อตัวอย่างที่2นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องกฎของคูลอมบ์ทีนี้ตัวอย่างนี้จะมีความยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการ challenge พวกเรา ตัวอย่างนี้อาจารย์มีประจุอยู่3ก้อนเหมือนเดิม และคำถามคืออาจารย์ต้องการให้คุณนะครับหาแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุก้อนที่3ก็คือก้อนนี้เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันไม่ได้วางตัวอยู่ในแกนเดียวกันเหมือนข้อเมื่อกี้แล้วไม่ต้องคิดยากเราทำเหมือนเดิมสิ่งแรกที่เราต้องทำเขาสนใจ Q3 ใช่ไหมมีอะไรบ้างที่อยู่ข้าง Q3 มี Q1 ใช่ไหมครับ Q2 เนาะทีนี้เรามาคิดทีละตัว Q1 กับ Q3 ประจุเหมือนกันใช่ไหมครับเกิดแรงอะไรแรงผลักถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนทิศทางมันก็ต้องเขียนออกมาอย่างนี้เป็น F13 อีกตัวประจุก้อนที่2กับก้อนที่3ต่างชนิดกันเกิดแรงดึงดูดนะครับเราก็เลยเขียนทิศทางแรงมาอย่างนี้ โอเคไหม step แรกเราเข้าใจกันแล้ว step ต่อมาเราดูระยะห่างที่โจทย์เขากำหนดมาให้ก่อนไอตัว Q1 Q2 Q3 อะไรพวกนี้โจทย์บอกตัวเลขมาให้หมดแล้วนะครับ รวมถึงระยะห่างพวกนี้อาจารย์กำหนดมาให้แล้ว A มีค่าเท่ากับ 0.1 เมตร นี่คือ A นะครับ ก็คือระยะห่างตรงนี้แต่ละด้านมีค่าเท่ากับ 0.1 เมตร ส่วนด้านนี้จะพิเศษหน่อยจะมีค่าเท่ากับ รูท 2คูณกับ 0.1 โอเคไหม ทีนี้สิ่งแรกที่เราต้องทำครับ เหมือนเดิมเราอย่าเพิ่งไปคิดอะไรให้มันยาก เดี๋ยวเรามาดูทีละตัว อาจารย์จะเริ่มจาก F 23 ก่อนละกัน เพราะมันง่าย นักศึกษาดูในเอกสารการสอนร่วมไปด้วยนะครับ อย่างแรกที่อาจารย์แนะนำก็คือเราจะต้องหาขนาดของ F 23 ให้ได้ก่อนนะครับ วิธีการหาเหมือนเดิมนะครับ กับตัวอย่างแรก คุณแทนค่าให้มันถูกนะครับ อันแรกคือค่าคงที่ อันนี้ก็คือขนาดของ Q2 ขนาดของ Q3 ระยะ R 23 คือตรงไหน นี่ ระยะ R 23 นี่คือ R 23 โจทย์บอกมาให้แล้วคือ 0.1 ส่วนค่าประจุโจทย์ก็แจ้งออกมาให้แล้วนะครับ เรามีหน้าที่แทนค่าให้ถูกนะครับ แทนค่าให้ถูก สุดท้ายคุณกดเครื่องคิดเลขออกมา มันจะได้ตัวเลข 8.99 นิวตัน สิ่งนี้คือขนาดของ F23 เท่านั้นนะครับ แต่เราต้องมาคิดนะครับ ทิศทางมันด้วย เพราะแรงทางไฟฟ้ามันมีทั้งขนาดและทิศทางนะครับ ทิศทาง F23 ไปแนวไหนครับ ถ้าเราดูจากรูป อาจารย์จะเขียนแกนอย่างนี้ให้ พิกัดแกน อันนี้คือลบ x บวก x ลบ y บวก y F23 ไปทางไหน ถูกต้องไปทางลบ x นะครับ เพราะฉะนั้นทิศทางของ F23 มันง่ายๆเลย มันอยู่ตรงเส้นเป๊ะๆพอดีใช่ไหม มันอยู่ในแนวระดับ เราก็เลยคูณไปเลยครับ ทิศทางของมัน ดังนั้นตัว F23 ของเรา ถ้าเราเขียนเป็นปริมาณเวกเตอร์ มันจะมีค่าเท่ากับ 8.99 คูณกับลบ i hat นิวตัน ได้แล้ว สิ่งต่อมาที่เราต้องหาก็คืออีกตัวครับ F13 นี่ที่มีความยากเข้ามา F13 วิธีการคิดง่ายๆก่อน อย่าเพิ่งไปมองทิศทางว่ามันยาก เราหาขนาดให้ได้ก่อน ขนาดเราเริ่มหาเลยนะครับ แทนค่าเหมือนเดิม F13 คุณแทนเข้าไป ขนาดของ Q1 ขนาดของ Q3 ส่วนระยะตรงนี้มันก็คืออะไรครับ R23 ยกกำลัง2 ที่มาที่ไป R23 ยกกำลัง2อย่าเพิ่งงงนะครับ มันเป็นอย่างนี้เนาะ root 2คูณอยู่กับ 0.1 ทั้งหมดยกกำลัง2ทำไมถึงเขียนเป็น2คูณกับวงเล็บ 0.1 ยกกำลัง2นี้ล่ะ อาจารย์กระจายยกกำลัง2เข้ามาเฉยๆ2เจอกับ root 2ก็เหลือแค่2คูณกับ 0.1 ยกกำลัง2โอเคไหม สุดท้ายเราจะได้ตัวเลขออกมาคือ 11.2 นิวตันนะครับ ทีนี้ความยาก คุณต้องหาทิศทางของ F13 ให้ได้ เฮ้ย สังเกตดูว่า F13 เนี่ย มันไม่ได้วางอยู่ในแกน x อย่างเดียว มันไม่ได้วางอยู่ในแกน x อย่างเดียวใช่ไหมครับ มันวางอยู่ทั้งแกนที่เป็นแกน x แล้วก็แกน y ไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เราจะต้องแตกเวกเตอร์ตัว F13 ถ้าเราแตกเวกเตอร์เนาะ ตรงนี้มันจะเป็นมุมเซตา ซึ่งเซตาตรงนี้มันอยู่กึ่งกลางระหว่างมุมฉากพอดี ดังนั้นเซตาก็เลยมีค่าเท่ากับ 45 องศาเยี่ยม ทีนี้ครับ อาจารย์ขยายรูปนี้นะ ไอตัวก้อนนี้ อาจารย์จะเขียนตรงนี้ ไอตัว F13 อาจารย์จะพาหาทิศทางมัน อันนี้คือแกน y อันนี้คือแกน x อันนี้คือ F13 อันนี้คือมุมเซตาจำได้ไหมครับ ถ้าเราแตกลงมาหามุมจะเป็นอะไรกอไก่คอสขอไข่แคสไม่มีพี่แบงค์วงแคสนะครับ เป็นคอสเนาะเราแตกลงมานะครับ ก็จะได้เป็น F13 ในแนวแกน x มีค่าเท่ากับขนาดของ F13 คูณกับคอสเท่าไหร่มุม เยี่ยม 45 องศา ได้แล้ว อีกด้านหนึ่งพี่ เราจะแตกออกมานะครับ ออกนอกมุมจะกลายเป็น F13 ในแนวแกน y มีค่าเท่ากับขนาดของ F13 คูณกับ sin 45 องศา ได้แล้ว สุดท้ายแทนค่าลงไปสิ F13 ในแนวแกน x กับ F13 ในแนวแกน y นะครับ เราแทนค่าลงไปตัว F13 ขนาดของมันเราหาได้จากเมื่อกี้เนาะ อันนี้คือขนาด F13 ก็คือ 11.2 คุณแทนค่าลงไป cos 45 กับ sin 45 มีค่าเท่ากัน ก็คือรูท2ส่วน2 เพราะฉะนั้นตัวเลขคำนวณออกมาแล้ว มันก็เลยมีค่าเท่ากันนะครับ ง่ายๆเลย ทีนี้ยังไงต่อ คุณรู้แล้วว่า F 13เนี่ย มันประกอบไปด้วยนะครับ F 13ในแนวแกน x บวกกับ F 13ในแนวแกน y เนาะเราก็เขียนลงมาให้มันครบ นะครับ มันก็จะได้เท่ากับอะไร ในแนวแกน x มีค่าเท่ากับ 7.94 มันไปทางไหน ด้านบวก x ใช่ไหม ก็เลยเป็น i อีกด้านล่ะครับ มันไปทางไหนครับ 7.94 ไปทางแกน y ในแนว อะไรถ้าเราดูจากรูปนี้ แนวบวกเนาะ เราก็เลยเขียนทิศทางเป็น j ได้แล้ว F 13แล้วก็ F 23สุดท้าย ขั้นตอนสุดท้ายแรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุก้อนที่3ครับ เอาทุกอย่างมารวมกันเลย ทุกอย่างรวมกันนะครับ แรงลัพธ์ที่กระทำกับประจุก้อนที่3อาจารย์เขียนอย่างนี้เลย จะมีค่าเท่ากับ F 13x บวก F 13y แล้วก็บวกกันกับ F 23เขียนตัวเลขลงมาทุกอย่างเลยครับ อันแรกเนาะก็จะเป็น 7.94i บวกกับ 7.94j แล้วก็ลบกันกับ 8.99i ตอบนิวตันหน่วย อันนี้คือเสร็จแล้ว ถ้าใครอยากตอบให้มันสวยกว่านี้นะครับ i กับ i เหมือนกันเนาะ เทอมที่เป็น i กับเทอมที่เป็น i เหมือนกัน คุณเอามาบวกลบกันได้เลย นะครับ เพื่อให้มันสวยงาม ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบอย่างนี้ครับ โอเคเนาะ มีใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามอาจารย์ได้เลยนะครับ ในส่วนนี้